วาไรตี้รถครอบครัว ห้า คันครับ สนใจเข้าไปดูรายละเอียดในคลิปได้เลยครับ
ไม่โอนเงินทุกกรณีก่อนที่จะเห็นรถและเอกสารตัวจริงกันนะคะ ช่องนี้เป็นห่วงทุกคนค่ะ
Nissan Serena ครับ รถปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม เป็นเครื่องยนต์เบนซิน เอส อาร์ ยี่สิบ ดี อี ครับ สองพัน ซีซี เกียร์อัตโนมัติ ติดแก๊ส แอล พี จี ใช้งานได้สองระบบนะครับ นั่งได้รวม แปด คน เหมาะสำหรับครอบครัวมีเด็กหรือคนชรา กว้างกว่ารถแวนนั่งสบายกว่ารถเก๋ง อันนี้คือเจ้าของเขาเขียนไว้นะครับ ภาษีไม่ขาด เอกสารโอนลอย ข้อมูลเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้ครับ ราคาที่เจ้าของเปิดไว้คือ ห้าหมื่นแปดพัน บาทครับ สนใจก็ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นครับ มีจริงหรือไม่สภาพต่างๆเป็นยังไง ขอดูเล่มครับ ติดแก๊สลงเล่มหรือยัง ติดมานานแค่ไหนลองตรวจสอบดูครับ จากนั้นค่อยแวะไปดูรถตัวจริงครับ ไปตรวจสอบรถและเอกสารให้ครบถ้วนให้เรียบร้อย โอนเงินซื้อขายจ่ายตังต่อรองราคากันที่หน้ารถครับ รถอยู่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับ คันนี้ท่านไหนต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยครับ Honda CRV Generation ที่สามครับ คันนี้รถปี สองพันเจ็ด นะครับ รถบ้านแท้มือเดียวป้ายแดง เป็นตัวท็อป เครื่อง เค ยี่สิบสี่ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับ เกียร์อัตโนมัติ เกียร์ดี แอร์เย็น ช่วงล่างดี เอกสารครบโอน รถพร้อมใช้ ขอวิดีโอคอลดูรถได้นะครับ เจ้าของระบุไว้ก็ขอเลยครับ ตรวจสอบรถผ่านวิดีโอคอล แล้วก็ขอดูเล่มผ่านวิดีโอคอลดูครับ เสร็จแล้วค่อยแวะไปดูรถตัวจริงกันอีกทีหนึ่งนะครับ ตรวจสอบรถและเอกสารให้ครบถ้วนให้เรียบร้อย ติดแก๊สหรือไม่ เคยติดแก๊สหรือไม่ ตรวจสอบให้หมดครับ แล้วค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันครับ ราคาเจ้าของเปิดไว้ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ก็ต่อรองกันที่หน้ารถเลยครับ รถอยู่บางบัวทองนนทบุรีนะครับ คันนี้อยู่ใกล้แวะไปดูเลยครับ สนใจต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติม ติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ที่ให้ไว้อยู่ในคลิปเลยนะครับ Honda Odyssey รถปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ครับ เจ้าของเขียนตัวย่อไว้ว่า โอ ดี ซี ก็คือ Odyssey นะครับ เครื่องยนต์ สองพัน ซีซี เบนซินครับ เกียร์ออโต้ รถไม่เคยติดแก๊ส ไม่เคยมีอุบัติเหตุ สภาพพร้อมใช้ไม่ต้องซ่อม แอร์เย็นฉ่ำทุกที่นั่ง เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีมาก ข้อมูลเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้เลยนะครับ ปีภาษีไม่ได้บอกก็ลองสอบถามหรือดูในเล่มดูครับ ราคาที่เจ้าของเปิดไว้คือ หกหมื่นหกพัน บาทครับ ท่านไหนสนใจขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นกันก่อนครับ มีจริงหรือไม่สภาพต่างๆเป็นยังไงแล้วก็ขอดูเล่มครับ ตรวจสอบรายละเอียดในเล่มก่อนนะครับ จากนั้นค่อยแวะไปดูรถตัวจริงกันครับ รถอยู่เซ็นทรัลพุทธมณฑลสายห้านครปฐมครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมสำหรับคันนี้ก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงนะครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรของเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปครับ โอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถเท่านั้นนะครับ Isuzu Cameo รถปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ครับ หน้าหนูแท้ เครื่องเดิมฝาทอง เช็คปั๊มเรียบร้อย เครื่องเกียร์วิ่งดี ล้อแม็กสิบหก ยางดอกดี ภายในสะอาด แอร์เย็น เซ็นทรัลล็อก กระจกไฟฟ้า พวงมาลัยพาวเวอร์ วิทยุครบ เอกสารเล่มครบพร้อมโอน ภาษีปี หกแปด นัดดูทดลองขับได้ครับ เจ้าของบอกไว้นัดไปเลยไม่เก็บมัดจำ เก็บมัดจำตอนนัดก็ไม่ไหวนะครับ ไปลองขับดูครับ คุณว่าจะได้รู้ว่าสภาพรถเป็นยังไงนะครับ ราคามาคุยหน้ารถครับ เจ้าของระบุไว้อย่างนั้นก็สมควรไปคุยหน้ารถครับ เพราะเราจะต้องดูรถก่อนตรวจสอบรถดูก่อนว่าเราจะซื้อหรือไม่ มีอะไรที่ต้องเก็บบ้าง อันนั้นคือสิ่งที่เราจะต้องไปต่อรองกับเขาครับ ราคาเจ้าของเปิดไว้คือ เจ็ดหมื่นหกพัน บาทครับ สนใจก็ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นกันก่อนนะครับ แล้วค่อยแวะไปดูรถตัวจริงกันอีกทีหนึ่ง ไปตรวจสอบรถและเอกสารให้ครบถ้วนให้เรียบร้อย ค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถครับ คันนี้อยู่แถวแถวตลาดพนัสนิคมชลบุรีครับ ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมใดๆ เบอร์โทรของเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปนะครับ มาดู Nissan Livina ครับ รถปี สองพันสิบสี่ ครับ คันนี้เป็นตัวท็อปเกียร์ออโต้ รถสวยเดิมบางไม่เคยชน บอดี้เดิมน็อตไม่ขยับ เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีประหยัดน้ำมัน ภายในสวยสะอาดกว้างขวางนั่งสบาย เบาะหนังไม่แตกขาด แอร์เย็นฉ่ำ ยางใหม่ทั้งสี่เส้น เล่มเอกสารพร้อมโอนภาษีปีหกเก้า รูปภาพเจ้าของถ่ายไว้ในที่มืดนะครับ แล้วถ่ายเป็นแนวตั้งหมด พอมาทำเป็นวิดีโอต้องขยายให้มันได้เต็มพื้นที่ ก็จะเห็นรายละเอียดไม่ชัดเจนครับ ก็ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นกันก่อนเลยครับ ตรวจสอบว่ามีจริงหรือไม่ สภาพต่างๆเป็นยังไงตรงปกหรือไม่ แล้วค่อยไปดูรถตัวจริงครับ ราคาที่เจ้าของเปิดไว้คือ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ไปต่อรองกันที่หน้ารถดูครับ รถอยู่นวนครปทุมธานีครับ คันนี้ท่านไหนอยู่ใกล้ก็แวะไปดูครับ ท่านที่ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยนะครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น อย่าลืมนะครับ โอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถเท่านั้นครับ ช่วงบอกทริค คลิปนี้มาดูอัตราสิ้นเปลืองของ Nissan Livina กันครับ อัตราสิ้นเปลืองในเมืองจะอยู่ที่ สิบสองถึงสิบสี่ กิโลลิตรนะครับ นอกเมือง สิบหกถึงสิบแปด กิโลลิตร เฉลี่ยโดยรวมแล้วก็จะอยู่ที่ สิบสี่ถึงสิบหก กิโลลิตรครับ อันนี้เป็นอัตราสิ้นเปลืองตามมาตรฐานของโรงงานนะครับ ถ้าหากเอาไปใช้งานจริงก็อาจจะต้องลดลงไป หนึ่งถึงสอง กิโลลิตรครับ ก็เก็บข้อมูลเอาไว้ในการตัดสินใจเลือกซื้อรถกันดูนะครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ และถ้าต้องการให้กำลังใจช่องมากกว่านั้น เพียงกดปุ่มสมาชิกได้ที่ด้านล่างคลิปได้เลยครับ กดยกเลิกได้ตลอดครับ ขอบคุณมากๆนะครับ